สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เมื่อเช้าไปโรงเรียนนะคะ ได้เจอขาวเหมือนเดิมนะคะ ขาวเขาก็อยู่ที่เดิมของเขานั่นแหละค่ะ เขามี เขามีตรงที่หลบแดดหลบฝนนะคะ อยู่ที่เดิมของเขา จริงๆแล้วก็ อยากเอาขาวกลับมาด้วยมากๆนะคะ แต่ว่าหลายอย่างยังไม่อำนวยให้เลยนะคะ กรงของขาวก็ไม่มี แล้วก็ การจะเอาขาวมาก็ต้องมีรถยนต์ไปรับเขานะคะ เขาจะต้องได้ ตรวจร่างกาย เขาจะต้องได้ทำวัคซีนก่อน ต้องกำจัดเห็บหมัดก่อนที่เขาจะต้องเข้าบ้านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปติดไปติดแมวนะคะ เห็บหมัด เพราะว่า เขานอน การที่เขานอนอยู่ในบริเวณบ้านเนี่ย เห็บหมัดมัน มันออกจากตัวเขาอยู่แล้วนะคะ ตามพื้นตามอะไร ก็กลัวจะไปติดแมวนะคะ การที่จะเอาขาวเข้าบ้านน่ะ ไม่ ไม่ได้เอาเข้าได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวดูสถานการณ์ เอฟ ซี จะว่ายังไงนะคะ นุกก็ สงสารเขาอยู่นะคะ บริเวณบ้านนุกอ่ะ มัน จะวางกรงตรงไหนมันก็แดดนะคะ มันแดด มันแดดแล้ว ก็อย่างที่นุกเห็น อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ กันเช้าตรู่เลยไม่เป็นไร ตอนเย็นก็ไม่เป็นไร แต่ว่ากลางวันน่ะ กลางวันน่ะมันแดด บริเวณรอบบ้านมันแดดนะคะ ขาวก็กินอาหารทุกวันนะคะ อาหารซอง เพราะว่านุกไม่มีเวลาที่จะไปเตรียมหุงหาอาหารให้ขาวหรอกนะคะ นุกก็เร่งรีบทั้งยุ่งกับน้องแมว ตอนเช้านุกก็มีแต่ซื้อไอ้อาหารที่เป็นซองของ อ่า นั่นแหละค่ะ ที่สำหรับหมาเขากินกันนะคะ อาหารเปียกนุกว่ามันเขาจะมีประโยชน์ต่อร่างกายของเขานะคะ เพราะว่าเขาเป็น เขาคงจะหิว เขาคงจะ หิวโหยนะคะ เจ้าของเขาไม่รู้ว่าเอาเขามาปล่อยหรือยังไง นะคะ เราก็ช่วยเขาไป อันนี้โซดานะคะ โซดา อาการของโซดาเมื่อเช้านี้ก็ กินอาหารได้นิดหน่อย แต่ก็มีอ้วกอยู่นะคะ นุกก็ได้เอายาฆ่าเชื้อก้างปลาให้เขากินแล้วนะคะ เมื่อตอนเย็นที่นุกกลับมาเนี่ยเขาก็กินอาหารเปียกได้นะคะ กินอาหารเปียกได้ก็แสดงว่า น้องคงไม่เป็นอะไรนะคะ เริ่มเริ่มจะดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวก็จะให้กิน ยาฆ่าเชื้อแบบก้างปลาไปอีกนะคะ เป็นการดูแลน้องเบื้องต้นก่อนนะคะ ส่วน เด็กๆก็นอกบ้านก็กินอาหารเรียบร้อยนะคะ พี่ทอง พี่ทองเขาก็อาบแดดนะคะ เมื่อเช้านี้เขาไปหลบนอนแล้วล่ะค่ะ เขาไปหลบนอนแล้วมัน วันนี้มันก็ร้อนหน่อยนะคะ มันแดดเขาไปหลบนอนที่เย็นๆตรงหลังบ้านแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นไข่มุกนะคะ วันนี้ วันนี้นุกกลับมา ก็ถึงบ้าน ประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ นึกว่าเด็กๆไปไหนหมดนะคะ จริงๆที่จริงก็มากินนมแม่สามสีนี่เองนะคะ แม่สามสีนี่ก็ใจดีเหลือเกินนะคะ เขาโตเท่าอะไรแล้วก็ให้เขากินนม เขามีฟันคมฟัน ฟันจน จนจะเจ็บนมก็ยังให้เขากินอยู่นะคะ แม่สามสีใจดีนะคะ ดูสิ ไปกินนมเขา โอ้ย นมเขาก็ไม่มีน้ำนมแล้ว ก็ไปกิน แม่สามสีเป็นแม่ของถุงทองนะคะ เป็นแม่แท้ๆของถุงทองเลยนะคะ อันนี้โซดาค่ะ แม่สามสี อ่า กับถุงทองเขาเป็นแม่ลูกกันนะคะ เป็นแม่ลูกแท้ๆ นุกก็เลี้ยงถุงทองมาตั้งแต่คลอดเลยนะคะ แล้วนุกก็เป็นคนตัดสายสะดือให้ถุงทองด้วยนะคะ ถุงทองก็จะนิสัยเหมือนนุกอยู่ค่ะ ก็ดูแลกันไปนะคะ ก็เอาคลิป อ่า มาฝาก ท่าน เอฟ ซี นะคะ ยามเย็นๆนะคะ อันนี้ก็เป็นคอนโดแมวที่คุณหมอและภรรยาท่านส่งมาให้นะคะ ก็ดีมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะคะ ทั้งรวมถึง อ่า ที่ลับเล็บ ที่ลับเล็บที่เป็นกลมๆ แล้วก็ที่ลับเล็บที่เป็นโซฟา เด็กๆก็ชอบมากเช่นกันค่ะ ขอให้ท่านและภรรยามีแต่ความสุขความเจริญนะคะ วันนี้ก็นุกก็จะรีบ เอ่อ อาบน้ำกินข้าวทำอะไรกับเด็กๆเคลียร์กระบะอะไรให้เสร็จนะคะ ไม่อยากนอนดึกนะคะ ไม่อยากนอนดึก ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามสวัสดีค่ะ